ไขมันคาร์โบโปรตีนอะไรน่ากลัวที่สุด เอาข้อมูลมาเทียบกันเลยครับ ไขมัน 1 กรัมครับ ให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน 1 กรัม ต่างก็ให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ ถ้าคุณคิดว่าไขมันน่ากลัวที่สุด คุณถูกแค่ครึ่งเดียว แต่สิ่งที่ผมจะบอกว่ามันน่ากลัวกว่า ก็คือการลดน้ำหนักแบบไม่มีข้อมูล การลดน้ำหนักแบบงดของบางอย่าง แล้วไปเน้นของบางอย่างมากเกินไป เช่น งดคาร์โบไฮเดรตกับไขมันแล้วกินแต่โปรตีน การกินแต่โปรตีนอย่าลืมนะ มันให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่เหมือนกันนะ โปรตีน 1 กรัมโปรตีนเพียวๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกินโปรตีนเยอะเกินไป คุณก็ได้พลังงานเยอะเกินไปอยู่ดี เสร็จแล้วคุณก็ขาดคาร์โบไฮเดรต คุณขาดไขมัน ซึ่งล้วนแต่จำเป็นต่อร่างกายเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาคุณลดน้ำหนัก สิ่งที่น่ากลัวคือ ลดแบบไม่มีข้อมูล ไม่ได้ลดแบบมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้